ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่นะคะ เดี๋ยว FC ทุกท่านค่ะแอนจะพาทุกคนนะคะ ไปดูนะคะ เขาเรียกว่าเมื่อวานนี้ได้ทำการเทปูนนะคะ ที่จะต่อเติมห้องให้กับน้องน้ำมนต์ น้องโอมนะคะค่ะ เพราะว่าน้องน้ำมนต์ก็มีที่ ห้องนะคะ แต่ส่วนที่เราจะต่อเติมนะคะ คุณนายสวนผักก็จะต่อเติมนะคะห้องน้องโอมเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ วันนี้เมื่อวาน เราได้ทำการเท ก็ยังไม่ได้ตั้งเสานะคะ ยังไม่ได้ตั้งเสานะคะ ก็เทปูนไว้ก่อน คิดว่า นายช่างใหญ่กลับมาก็คงจะลุยงานกัน นะลุยงานกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เมื่อวานนี้ก็เทปูนนะคะ เทปูนใส่เสานะคะ เสาก็พร้อมแล้วนะคะ ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องส่วนตัวของน้องโอมเองนะคะ เพราะว่าน้องโอมเองก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ก็ ควรที่จะมีห้องนะคะ เป็น ส่วนตัวนะคะ ก็ ป้าบอกว่า น้องโอมก็ดีใจมากเลยนะคะ จะได้มีห้องเป็นส่วนตัวแล้วนะคะ ทำอะไรก็จะได้ <laughs> สะดวกสบายด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ทำการเท ปูนนะคะ เทปูนนะคะทุกคน นะนี่ค่ะก็มีการเทปูนไปแล้วนี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะมี เดี๋ยวรอปูนแห้งก็จะทำการเคาะออกนะคะเคาะออกแล้วก็แต่ว่าได้ยินว่าจะมีการฉาบด้วยนะคะ เพราะว่าป้าบอกว่าให้ฉาบด้วย ถ้าฉาบแล้วก็จะสวยนะคะ ถ้าไม่ฉาบมันก็ดูไม่ค่อยสวยเนาะ ถ้าเราฉาบแล้วก็จะดูสวยงามนะคะ นี่ค่ะเมื่อวานนี้ก็ลุยงานกัน ก็มีการสั่งทรายมานะคะ สั่งบล็อกมานะคะ สั่งทรายมาสั่งบล็อกมานะไปลุยงานนะคะ โอ้มีการเปลี่ยนด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่นั่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่นั่งตรงหน้าบ้าน ช่างใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะเมื่อวานก็เท นี่นะคะทุกคน นะคะ ถ้าฉาบก็จะสวยงามนะคะ โอ้ถึงกับโอ้โหเลยนะคะ โอ้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนที่นั่งใหม่แล้ว โอ้ป้าไทยบ้านบอกว่าเปลี่ยน โต๊ะนั่งใหม่จะได้เดินง่ายหน่อยเนาะ มินเป็นไงลูก กินข้าวยังกินข้าวยัง
เอาหัดว่ายน้ำเอาหัดว่ายน้ำ
เอ้ ย
ตึ้งต่ำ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 
ก็บางส่วนก็ย้ายไปอยู่ตรงหน้าบ้านช่างนะคะ ก็จะได้โล่งขึ้นเนาะไม่เดินแออัด มินได้อะไรกินลูก
ไปกินผักข่าวด่วน
แมนบ่ ไหนซูเปอร์แมนลอยยังไงซูเปอร์แมนลอยยังไงว้า ว้าโอ้ หลังจากที่อัปเดตตรงครัวนะคะมีการเปลี่ยนที่นั่งใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคน ไปดูตรงที่ช่างใหญ่นำมะม่วงไปปลูกนะคะ นำมะม่วงไปปลูก แล้วก็มีต้นอะไรเนาะ นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอ้โห เราเดินมาเราเจออะไรเนี่ยลูกอะไรใหญ่จังเลยฟักทองนะคะฟักทองอะไรเป็นลูกแบบนี้พี่น้อง ฟักทองอะไรเป็นลูกแบบนี้ เราเคยเห็นแต่เป็นลูกแบบ กลมๆอันนี้อะไรเป็นแบบยาวๆ พี่น้อง โอ้โหเห็นช่องหนึ่งเขามาถ่าย เขาได้หลักหมื่นนะเดี๋ยวเรามาถ่ายบ้างจะได้ถึงหมื่นวิวไหมเนี่ย นะนี่นะคะทุกคน อ่ะ นี่นะคะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นนะคะ อันนี้เป็นต้นไผ่นะคะอันนี้ต้นมะม่วงนะคะ อันนี้ไม่รู้มะม่วงพันธุ์อะไรนะคะ ตอนนี้ เนี่ยค่ะมะม่วง ปลูกแล้วก็สวยงามเลยนะคะ อ่ะก็รออีกหลายปีนะก็จะได้กิน มีต้นฝรั่งด้วยนะคะมีต้นฝรั่งด้วย ต้นมะม่วงนะคะ นี่ฝรั่งมีทั้งหมดอยู่5ต้นด้วยกันนะคะ มี5ต้นนะคะที่ปลูกไว้ บริเวณนี้นะคะก็ส่องผัก นะคะ ยาชิจะได้กินแล้วจะได้กินแล้วผัก นะกวางตุ้งนะคะ โตแล้วนะคะ ก็แตงกวาก็ เริ่มที่จะโตแล้วสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะ ผักหลังบ้านนะคะผักหลังบ้าน เราลงมาดูผักหญ้าชิใกล้ๆเลยนะคะ ว้าวเขียวสวยงามมากเลยนะคะ สวนแตงกวาก็กำลังเติบโตนะสวยมากๆเลยนะคะดูฝั่งนู้นก็กำลังปลูกอะไรเนาะนะคะ นี่ค่ะแตงกวา นะ ดูผักเขียวมากเลยนะคะนี่เขียวอ่อนด้วยนะหนูแบบเนี้ย จิ้มลวกจิ้มน้ำพริกนะอร่อยอร่อยนะคะนี่แอดแอนชอบ จิ้มน้ำพริกนะคะ เวลากวางตุ้งอ่อนๆนะชอบมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูของทาง ลุงหว่างบ้างนะคะอันนี้ของย่าชินะคะ อัปเดตล่าสุดการเจริญเติบโตของผักนะคะก็จะเป็น ผักบุ้งนะคะผักบุ้ง อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดของลุงหว่างนี่แบบสุดยอดมากเลยนะคะ เขาเรียกว่า ปลูกตรงไหนนะก็ปลูกเลยนะคะไม่ต้องทำเป็นร่องหรือทำเป็นอะไรนะคะก็คือ เนี่ยค่ะอยากปลูกตรงไหนก็ปลูกเลยนะนี่คือไอเดียที่แบบ เฮ้ยปลูกตามใจฉันนะ ผักจะหว่านตรงไหนก็หว่านนะคะ นู่นนะคะ ของป้าไทยบ้านนะคะกับ ป้าดานะคะ ก็สวยงามนะก็อีกไม่กี่วันก็คิดว่า น่าจะได้กินเนาะไม่กี่อาทิตย์นะคะก็จะได้กินแล้ว นี่นะคะก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะไอเดียของลุงหวางนะคะทุกคน นะดูผักบุ้งเขานะ ดูผักบุ้งเขาโรยตรงไหนเขาก็โรยนะพี่น้องนี่นะขอให้มีน้ำนะขอให้มีเมล็ดพันธุ์เขาโรยเขา เห็นไหมโอ้ ของเขานี่แกร่นเหมือนเราหรือเปล่าเนาะนะ ผักบุ้งเขานี่แกร่นเหมือนเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราคอยดูด้วยกันเนาะ ติดตามตอนต่อไป นี่ไอเดียนะครับการปลูกผักของลุงหว่างนะ ปลูกยังไงให้ได้กินปลูกเลยนะคะ อันนี้ก็ผักของ ปาดาปาไทยบ้านนะเราก็มาอัปเดต ใกล้ๆเลยนะคะ แตงกวานะคะอันนี้แตงกวาของเพิ่นเอาเมล็ดนะคะมาปลูกแบบนี้เลยนะคะนี่ มาหว่านแบบนี้เลย โอ้ ผักนี้ไงนี่ไงผักที่เขากินน้ำพริกนะ โอ้สวยมากเลยนะคะเนี่ย นะดูกวางตุ้งเขาก็งามงามนะคะ เนาะเขาโรยผักเขาโรยเมล็ดเขาก็ ไม่ได้โรยติดกันเหมือนเรานะ อันนั้นก็น่าจะเป็นสลัดนะคะ นี่เขาปลูกสลัดเหมือนเราเลย นี่ค่ะสลัดเขาปลูกสลัดเหมือนแอนเลยนะคะเนี่ยกำลังขึ้นสวยงาม มีข้าวโพดด้วยนะแต่ไม่รู้อันนี้อะไรเพราะอะไรอีกเนาะ เนี่ยกำลังขึ้นเลยนะคะเนี่ย นะแถวนี้นะคะ อ่ะนี่ก็พา FC มาส่องผักเพื่อนบ้านนะคะทุกคน เพื่อนบ้านเราว่าเขาเติบโตถึงไหนแล้วนะคะ นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะฝากชมคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ